ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot Server จีนนะครับ แล้วปืนที่ผมจะเอามาใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกซอง Evo นะครับ ก็เป็นลูกซองกระสุนไม่จำกัดนะครับผมเซิร์ฟจีนก็มีเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีแค่เซิร์ฟไทยนะครับผมปะแล้วเข้าห้องมาตาแรกผมก็ได้เป็นเลยนะครับไอ้มัมมี่เนี่ยนะครับ ไปครับ มันต้องโดนผมและนี่ไงสวย ไปครับ แล้วคือคนไปรวมตัวอยู่ท่อแบบเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนลูกซองไอ้กระสุนไม่จำกัดตัวเนี้ย มันแจกนะครับ แจกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยววิ่งไปดูตึกก่อน ตึกรอดไหมเนี่ย ดูแล้วท่าทางไม่น่าจะรอดนะครับ แต่ในท่อแบบคนเยอะแน่นอนนะครับผม เยอะแบบเยอะมากๆ เพราะว่ามันจะใช้ลูกซองกระสุนไม่จำกัดกันไงนะครับ แต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอดหรอก ไว้ข้างนอกมีนะครับ สะพานมีทั้งสองคน ข้างในน่าจะเหลือแค่คนเดียวแล้วแหละ งั้นที่เหลือก็ข้างนอกนะครับ เอาข้างนอกก่อนเลย ไม่ไง เอาระเบิดผมไปกิน เฮ้ยกับดักวางระเบิดใคร เผลอเหยียบไม่ได้นะครับ เหยียบนี่คือตาย เหลืออีกสามคน สะพานอยู่ตรงสองคน โอ้ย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 ไปไม่ได้นะ ไปไม่ได้ ไม่งั้นเราโดนปืนบอมแน่ ขอเต้นเพิ่มเลือดก่อน มันจะกระโดดมายิงผมหรือเปล่าไม่รู้ อ่า เปิดแล้วเว้ย มันเปิดแล้วเว้ย มันเปิดแล้วเว้ย เอาระเบิดไม่ถึง ถอยก่อน ถอยก่อน แรงนะครับ ปืนบอม จี จี เราเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ คลิปนี้ผมจะได้ยิงปืนลูกซองหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ไหนๆก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับปืนลูกซองตัวนี้ในเซิร์ฟจีนนะครับ โอ้โห ตายกันเยอะมาก เอ้ย คนเหลือแค่คนเดียวแล้ว ไปเลย ยังไงมันก็ยิงไม่ทันแน่นอนครับ ถ้าผมปาระเบิดตัวนี้เข้าไป อ่ะ ไม่ทันแล้ว ไอ้เหี้ยตายแล้ว ขอแบบเกิดใกล้ๆได้ป่ะ แบบใกล้ท่ออะไรเงี้ย จะเกิดให้ผมปะวะ โอ้โห เกิดโคตรไกลโอเค จะไปทันปะเนี่ย แต่ครับ ถือมีด แปดจุดห้า นะครับ วิ่งเร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับ <laughs> ต้องไปทันดิ ไปดิ โอ้ในท่อแบบคนเยอะมาก ไปครับ ไปครับ เห็นเปล่า ไปข้างหน้ามี ข้างหน้ามี แตกครับ แตก ไอ้เหี้ย ไปแล้วจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว ข้างบนมี ข้างบนมี ไปกันยังวะ ไปแล้ว โอเค เพื่อนขึ้นมา เพื่อนขึ้นมา เพื่อน อ่า พร้อมครับ พร้อมครับ ปืนลูกซองกระสุนไม่จำกัด โอ้ย มาแล้วระฆัง โอ้ย โคตรแรง ไอ้เหี้ย ไปครับ ไปครับ อยู่ข้างหลังนี้แบบโคตรก๊อต แต่ผมจะไม่มาตรงนี้นะครับ อันตรายเกินไป เราอยู่ประมาณเส้นนี้แล้วกันนะครับ ไปช่วยเพื่อนยิง ช่วยเพื่อนยิงเลย เออ สวยเพื่อนตรงนี้ดิ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ข้างหน้ามา เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน โอ้เพื่อน อะไรวะ ไอ้เหี้ย กูไปแล้ว ชิบหายแล้วผมจะรอดปะเนี่ย อะไรวะ เอาเอาระเบิดกูไปกิน พอช่วยได้อยู่มั้ง ไปกลับเข้าไปในท่อครับจูครับจูครับ ไปผมกระโดดลงเข้าท่อเหมือนเดิม ปึ๊บ อุ้ยแมงมาแมงมาอู้หน้าหันหน้าหันแตกไปเฮีย โอเคข้างบนไม่มี มาเดี๋ยวผมดักนี้เลย เดี๋ยวนะวางกับดักวางระเบิดตอนนี้จะทันปะวะ รู้สึกว่าได้ยินเสียง ได้ยินเสียงมัมมี่นะครับ มาผมเตรียมสะบัดเมาส์เลยมันมาแล้วเอ้ยเฮ้ยทำไมยิงไม่ออกเอ้าไอ้เหี้ยยิงไม่ออกเฉยเลยปืนผมเป็นไรวะ ไปก่อนไปก่อน ต้องระวังนะครับ ผมว่ามันดักมันดักเล่นผมแน่ ไม่แดกครับไปแล้วไอ้เหี้ย มาครับอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม มา กระสุนพร้อมครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมโดนในมัมมี่ตัวเมื่อกี้ผมจะเอ้ยไอ้เหี้ยทำไมมันยิงไม่ออกเดี๋ยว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 ทำไมยิงไม่ออกเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยยิงไม่ออกเฉยคุย ไอ้เหี้ยกูใส่อยู่ท่อ แล้วมันดูดกูโดนได้ไง ไอ้เหี้ย ปืนกูยิงกระสุนไม่ออกอีกแม่งคุยเลยวะ โอ้โหอย่างร้อนเลยโอ้โหเกิดตรงนี้ซะด้วย ไปไปแม่งในท่อผมว่าคนเยอะ ไปครับเราได้ปืนดีเราก็ต้องเล่นครับโอ้โหไม่เล่นไม่ได้แล้วป่ะ มารอบนี้ขออย่างเดียวอ่ะ ขออย่าเป็นมัมมี่เลยแม่ง มากูได้เป็นคนทันที หรือเปล่า ข้างบนเป็นไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตกใจกูตกใจ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้แล้วเพื่อนเล่นบอมจีจี ยิงงี้เลยนะครับ ยิงค้างงี้เลยเผื่อข้างหน้าแม่งเป็น มาครับคราวนี้ยิงออกเรื่อยๆเลยครับ ไป ยิงรัวๆแล้วเพื่อนใช้บอมมันจะยิงโดนหรือเปล่าเนี่ยผมว่าต้องให้มันอยู่ข้างหน้าวะ จริงๆต้องให้มันอยู่ข้างหน้า หมดถ้าในท่อแตกก็แตกหมดอะข้างหลังอะผมบอกเลย โอ้โหแล้วดูยิงกัน ยิงแบบนี้เลยอะยิงค้างเลยอะ แล้วปืนเมืองกระสุนมันไม่จำกัดเลยเนี่ย สงสารเพื่อนคนนี้มากเลยใช้บอมจีจีจะให้มัน ไปข้างหน้ายังไงดี โอ้โหกระสุนไม่จำกัดสามกระบอก โอ้โหเพื่อน ยิงมัมมี่ตายเลยอะ มายิงค้างงี้เลย ถ้าเพื่อนถอยไปว่ามัมมี่มันขึ้นมา ยิงมันเลย เพื่อนก็ระแวงหลังเหมือนกันเผื่อด้านหลังเป็น เฮ้ยเฮ้ยเป็นเหรออ๋อยังยังยัง ไปครับยิงค้างเลยครับ ไอ้เหี้ยกูจะได้ยิงไหมเนี่ยมัมมี่เนี่ย เฮ้ยโอ๊ยตกใจไอ้เหี้ย นึกว่าเพื่อนเป็น เฮ้ยขยับไปข้างหลังหน่อยได้ไหมเนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้วข้างหลังเป็นเปล่าโอเคไม่เป็นนะครับ โอเคคนที่เหลือตอนนี้คืออยู่ในท่อกันหมดแล้วนะครับ พวกเรามั่นใจนะครับว่าต้องไหวนะครับ ลูกซองตั้งกี่กระบอก แต่ปืนม่วงนี้กระสุนมันจำกัดปะวะหรือว่ากระสุนมันเป็นพันเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ดิเฮีย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย จะเหลือไว้ทำไมข้างหลังอ่ะไอเวในสัตว์ข้างหลังมีก็ไม่ถอยนะไอ้เหี้ย แตกหมดนะไอ้เหี้ย <laughs> ฟังภาษาไทยรู้เรื่องปะวะ ชิปเป่งแล้วชิปเป่งแล้ว เฮ้ยแล้ว มันจะ มันจะกันข้างหลังไว้จริงๆดิ ถอยถอยถอย ไอเวเอ้ย ไอชิบหาย อยากอยู่หน้าใช่ไหมได้มาลงมา เฮ้ยเฮ้ยลองโหนลองโหน ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ลงมาลงมา ไปลงมาดิ กูขออยู่ข้างใน อ้าวไอ้เหี้ยมึนอีก เจริญเถอะมึง แต่เวลาใกล้หมดแล้ว มาแล้วข้างหลังมาแล้ว ระแวงกลัวกลัวกลัว มาแล้วละครังมา เฮ้ยมาแล้ว เกือบตายเกือบตาย ไอ้เล่นลูกซองตัวเนี้ยมันครับเล่นอยู่ในท่อครับ ไอ้เหี้ยกวนส้นตีนนะคนคนจีนอ่ะ กวนตีนกว่าคนไทยเราอีก ไปครับเข้าท่อเหมือนเดิม ผมขอวางกับวางระเบิดตรงนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน เผื่อมีไอ้โง่ที่ไหนมาเหยียบ อาจจะเป็นผมก็ได้ไอ้โง่ที่ว่า ชิบหายแล้วกูไม่น่าวางระเบิดไว้ข้างหลังเลย ข้างบนไม่มีใครเป็นนะครับไปไปไป ประมาณไหนดีประมาณนี้แล้วกัน ไปครับไปครับ มัมมี่ขึ้นมาเลยครับ ไม่กลัวครับไม่มีคำว่าหวั่นนะครับนี่ไงแตกไปแล้วหนึ่งครับ สวย ไอ้โง่ที่ไหนมาเหยียบมันนี่อ่ะ มันน่าจะ ปิดเสียงไอ้ supply นี้ได้นะผมแบบรำคาญเสียงมากเลย ยิงของตัวเองแล้วก็ต้องดูของเพื่อนอีกแม่งกันไว้ก่อน ผมอยู่นี่แหละผมไม่ขยับไปไหนแล้วแต่แม่งกวนตีน ผมไม่กล้าปาระเบิดเพลิงเลยวะแม่งกลัวโดนตัวเองเวลาอยู่ในท่อ แต่ท่อมันน่าจะขยายให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยนะ ผมว่ามันดูแบบ ดูเล็กเกินไปวะจริง ผมยืนดีกว่าผมขี้เกียจกดนั่งค้างไว้แล้วแม่งเหนื่อยเมื่อยนิ้ว ขึ้นมาดิขึ้นมาดิโอ้โหตายหมด ขึ้นมาคือเป็นตายอ่ะเอาง่ายๆ นี่ยิงค้างไว้เลยนะครับกระสุนเรามีตั้งเยอะตั้งแยะกลัวอะไร มัมมี่แบบไม่กล้าขึ้นมาเลยครับขึ้นมาแล้วแบบ กลัวตายไงแล้วคือทั้งห้องอ่ะมัมมี่อยู่ ไม่ใช่ดิมัมมี่ทั้งห้องเป็นหมดแล้วเหลือแค่ในท่อเนี่ยสามคนเนี้ยที่ยังไม่ได้เป็นนะครับ มาแล้วช่วยยิงเดี๋ยวช่วยยิงเดี๋ยวช่วยยิง นะครับกดกดค้างเลยครับ โอ้โหขยันโยนกันจังวะ ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วข้างหน้าขึ้นมาแล้วสวยสวยพี่สวยพี่ เฮ้ยหน้าหันนี่เฮียชิบหายแล้วโอ้โหแตกหมด มึงอุ้ยไอ้เหี้ยตบไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ย เหี้ยท่อแตกหมดเลย จังหวะนั้นผมเปลี่ยนกระสุนอยู่แน่เลยวะเดี๋ยว จำไม่ได้ว่าจังหวะนั้นผมทำอะไรอยู่ แม่งแบบยิงไม่ได้เลยเมื่อกี้ น่าจะเปลี่ยนกระสุนอยู่แหละ โอ้ท่อแตกอะเฮ้ย อุตส่าห์แบบ มาเยอะเลยอะ เกือบได้ปั๊มแต้มแล้วไม่ล่ะเมื่อกี้ เกือบแล้วเกือบแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูเป็นรอบสุดท้ายอีกแม่งเอ้ย ปิดท้ายหน่อยแล้วกัน เอาเลย โอ้โห ตาย มามี่ต้องเป็นเยอะครับรอบนี้ รอบนี้คือแบบ โอ้โหไม่ได้แล้วว่ะ มัมมี่ชนะก็จบเกมแล้วอะ โอ้โหเจอลูกซองนี่อีก เอาดิเอาดิเอาดิ bunny hop ครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มึงโดนกูไม่ไม่โดนเออนี่แหละโดน ในท่อแตกแล้วเหรอเฮ้ย เอาดี โดนมึงไอสัตว์โดน โดนไอสัตว์ <laughs> โดนลอย ไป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 ข้างนอกดีกว่าเฮ้ยวัยรุ่นที่เหลือก็อยู่ตรงสะพานครับโอ้โหบอกเลยไม่รอดนะครับ ไปเลยระเบิดอึ้งไอ้เหี้ยเอาไม่เด้ง แล้วเปลี่ยนเป็นมัมมี่ตัวปาระเบิดกันระเบิดพิษ โอ้โหโอ้โหปืนมันแรงกันจังวะ ต้องจุกหลบครับจุกหลบโอ้ไม่ต้องจุกแล้วครับตายหาครับตายหาไปครับเรียบร้อยครับเอื้อโอ้โห มันยังรอดอีกเว้ยเฮ้ย ตายยังเออตายแล้ว เหลืออีกแค่คนเดียวนะครับตอนนี้ คนเดียว อยู่ไหนวะอันนี้ไม่ใช่ไปแอบไหนหรือเปล่าเนี่ยเราไปดูกันว่าไปแอบไหน อยู่ในท่อเปล่า อยู่ในท่อหรือเปล่าวะ ต้องตามหานะครับ มันมีมีด เอ จี บี ป่ะวะ <laughs> บักข้ามตึกอะไรเงี้ยอยู่ในนี้หรือเปล่าไม่มีนะครับเอาโดนเรียบร้อยแล้วครับจบเกมครับผม ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ